สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะนะคะ กับเรื่องที่หลายคนรอคอยค่ะ มีถามทาง inbox เสมอนะคะ ในเรื่องของการหย่านมแม่แล้วจะเลือกนมผงแบบไหนให้กับลูกนะคะ อยากให้พี่กัลแนะนำเรื่องของการเลือกนมผงค่ะ วันนี้คิดว่าจะเป็นไลฟ์ที่มาพูดเรื่องของนมผงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หมายความว่าจะบอกชนิดของนมผงให้ละเอียดนิดนึงว่ามีนมผงสูตรไหนยังไงบ้างเพื่อที่เราจะไปเลือกกันนะคะ อ่านะคะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของการหย่านมก่อนละกันแนวปฏิบัตินะเขาเรียกว่าแนวปฏิบัติวิธีปฏิบัติละกันแนวปฏิบัติดูจะเป็นวิชาการเกินไปนะคะ ก่อนว่าถ้าเราจะหย่านมแม่เนี่ยเราจะหย่ายังไงอ่าอาจจะมีทั้งคนที่ดูดเต้านมมีทั้งคนที่ปั๊มนมนะคะคำแนะนำจริงๆนะคะเขาบอกว่าการที่จะหย่านมแม่เนี่ยแนะนำว่าต้องหย่าหลังหกเดือนไปแล้วถ้าจะให้ดีก็คือหลังหนึ่งขวบไปจะดีที่สุดนะคะก็คือ นมแม่สามารถให้ลูกยาวนานนะคะสองปีหรือนานกว่านั้นได้ยังคงมีประโยชน์อยู่แต่ด้วยภารกิจต่างๆคุณแม่หลายคนก็อาจจะหยุดเร็วกว่าสองปีนะคะซึ่งก็ไม่ควรต่ำกว่าหกเดือนอย่างน้อยนมแม่ต้องหกเดือนนะคะทีนี้ถ้าเราจะหย่านมพี่กันกรณีที่คุณแม่เป็นแม่นักปั๊มมันจะไม่ยากบอกเลยว่ามันจะไม่ยากมีแม่นักปั๊มไหมคะมีคุณแม่นักปั๊มไหมแม่นักปั๊มกดศูนย์ค่ะอ่าใครเป็นแม่นักปั๊มการปั๊มนมถ้าเราจะหย่านมแม่มันก็ง่ายตรงที่ว่าเราก็แค่ลดรอบปั๊มแต่การลดรอบปั๊มไม่ใช่ว่าแม่จะไปลดไปเลยเช่นเคยปั๊มเจ็ดรอบเอ้ยเคยปั๊มอ่ะห้ารอบห้ารอบแล้วแม่ก็หยุดไปเลยรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเว้นไปเลยเช่นเคยปั๊มสิบโมงนะคะแล้วก็สิบสามนาฬิกาแล้วก็สิบหกนาฬิกาแม่ไปหยุดรอบสิบสามนาฬิกาแบบเนี้ยไม่ได้มันจะทำให้แม่เป็นท่อน้ำนมตันแล้วก็ปวดเต้านมอาจเกิดปัญหาเต้านมอักเสบได้นะคะคำแนะนำคือแนะนำว่าให้ลดรอบปั๊มโดยการเพิ่มระยะห่างในการปั๊มนมค่ะเช่นเคยปั๊มทุกสามก็ปั๊มเป็นทุกสามครึ่งปั๊มเป็นทุกสามครึ่งอ่าไอ้ช่วงที่รอเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดมีมีแบบคัดมากไม่ไหวบีบมือนิดนึงให้มันพอเบาเต้าแล้วก็รอจนอีกครึ่งชั่วโมงเพิ่มแค่ครึ่งชั่วโมงคือปั๊มทุกสามชั่วโมงครึ่งพอปั๊มทุกสามชั่วโมงครึ่งเริ่มเข้าที่นมไม่คัดระหว่างสามชั่วโมงครึ่งแบบช่วงรอครึ่งชั่วโมงที่เราเพิ่มมาเนี่ยเราก็ปรับเป็นทุกสี่ชั่วโมง สุดท้ายรอบมันจะลดลงค่ะ ให้เราใช้วิธีการค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ดีที่สุด ทุกอย่างนะคะ พี่กัลแนะนำว่าควรมีการวางแผน หย่านมถ้ามีวางแผนชีวิตแม่จะดีค่ะ ถ้าหย่านมแบบฉุกเฉินเนี่ย มันอาจจะเป็นเต้าอักเสบได้ แล้วก็ปวดทรมานนะคะ เออ เหตุผลที่เขาให้หย่านมหลังหกเดือน นอกจากลูกเราจะได้กินนมแม่หลังหกเดือน ช่วงหกเดือนแรกของชีวิตที่ลำไส้หรือกระเพาะอาหารลูกเหมาะการย่อยนมแม่แล้ว แล้วหก แล้วนมแม่มีภูมิคุ้มกันสูง เด็กหกเดือนเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันนะ ต้องฉีดวัคซีนหรือได้จากนมแม่ แต่อีกเหตุผลหนึ่งนะ ถ้าเราหย่านมเร็วอะ ช่วงที่นมเรายังเยอะๆอยู่หกเดือนแรกเนี่ย นมมันจะทรมาน มีโอกาสเต้าอักเสบ แล้วก็เกิดพวก บล็อกดักอะไรเงี้ย เบเอฟ เอ่อ ท่อน้ำนมตัน ฝีอะไรเงี้ยได้มากนะคะ อ่ะ อ่ะ ปั๊มล้วนไปแล้วเนาะ แม่ดูดเต้า แม่ดูดเต้าจะมีความยากกว่าแม่ปั๊มล้วน เนื่องจากว่าเราจะใจอ่อนกับลูก ลูกก็จะอ้อน ลูกก็จะงอแง เนาะ ทีนี้ก็คือ อ่า คำแนะนำแรก ให้พี่กัลแนะนำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อ่า ให้ลดมื้อการดูดเต้าลงค่ะ อ่า ซึ่งซึ่งวิธีการที่ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์นะ เช่นคุณแม่เคยให้ลูกดูดเต้าเนี่ย วันละเจ็ดรอบเงี้ย คุณแม่ก็ลดเหลือห้ารอบ หกรอบนะคะ โดยมื้อนั้นก็ให้ลูกกินนมทดแทนนะ ก็คือ ก็คืออาจจะเป็นนม ถ้ามีนมแม่สต๊อกก็เป็นนมแม่ใส่หลอด หรือนมแม่ใส่ขวด ถ้า ถ้าอายุไม่ถึงหนึ่งปีให้เป็นขวดได้นะคะ อ่า ลดรอบให้ลูกดูดนะคะ ให้ลูกดูดน้อยลงนะคะ เวลานั่นนะคะ ก็ให้เริ่มจากลดรอบดูดเนี่ย ช่วงกลางวันก่อน อ่า มื้อกลางวันให้ลด เพราะเป็นช่วงที่เราเบี่ยงเบนความสนใจลูกได้ง่ายนะคะ กลางคืนเนี่ยจะเลิกยาก ลดรอบให้ลูกดูดไปเรื่อยๆนะคะ พยายามให้ลูกกินนมด้วยวิธีอื่นให้อิ่มก่อนนะคะ ถ้าเป็นเด็กขวบนึง เออ เมื่อกี้พี่กัลดูคอมเมนต์ มีคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ย สวัสดีค่ะ ขอหัวใจให้พี่กัลนิดนึงนะคะ อ่า มีคุณแม่ปั๊มล้วนเยอะเลยนะคะ ให้ทำตามที่พี่กัลบอกนะคะ ถ้าเป็นลดลดรอบในเด็กหนึ่งขวบเนี่ย ก็ต้องฝึกให้เป็นมื้อๆนะ ไม่ ไม่ใช่ว่าก่อนที่เราจะลดรอบเนี่ย เราก็ต้องฝึกให้ลูกดูดเป็นมื้อๆ วันหนึ่งแค่ สามสี่ รอบพอแล้วนะคะ อ่า แล้วลดรอบกลางวัน แม่เองก็ต้องแต่งตัวมิดชิดจะให้เห็นเต้านม บางทีเด็กเขาเห็นหรือได้จับอ่ะ เขาจะรู้สึกอยากด้วยนะ อ่า เวลาที่ดูดเต้าเนาะ ทีนี้มื้อดึก มีคุณแม่บอกว่ามื้อดึกเนี่ยเลิกยากเลยแต่มื้อดึกจริง มื้อดึกเลิกยากจริง เพราะว่าก่อนนอนเนาะ ยิ่งถ้าเด็กเขากล่อมตัวเองไม่เป็น ไม่สามารถหลับได้โดยไม่มีเต้านมแม่เนี่ยจะยิ่งเลิกยาก แต่ถามพี่กัลว่าเดือดร้อนมากไหม ถ้าเราฝึกลูกมาเป็นมื้อๆตลอดนะ แล้วเหลือแค่มื้อดึกก่อนนอนนะ ให้กินแค่มื้อดึกก่อนนอน แล้วนอนไปด้วยกันแค่วันละรอบอะ มันจะทำให้แม่ให้นมแม่เนี่ยจากเต้าได้นานเลยนะคะ ตามความต้องการที่เราจะหยุดกันเลยแหละนะคะ แต่สมมุติว่าคุณแม่แบบ <tsk> อยากเลิกไปเลย อันนี้ก็ต้องฝึกให้เขากล่อมตัวเองด้วย หรือหาวิธีการที่เขากล่อมหลับด้วยตัวเองยังไง โดยที่ไม่ต้องดูดเต้านมแม่ แต่ก็ไม่ต้องใช้ขวดนะคะ ถ้าหนึ่งขวบเราไม่ใช้ขวด อ่า เนาะ แล้วก็เลิกเต้าไปในที่สุดนะคะ มื้อสุดท้ายที่เราจะเลิกคือมื้อก่อนนอนเนี่ยแหละนะคะ ทยอยลดมื้อเอานะคะ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เดี๋ยวไลฟ์วันหยุด เดี๋ยวดูก่อนนะ วันหยุดมีเวลาจะมาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะ เข้ามาทีหลังกล่าวทักทาย กดไลค์กดแชร์ให้พี่กันด้วยนะคะ ติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจ YouTube พี่กัลนมแม่นะคะ ก็จะเอาสาระความรู้มาฝากให้คุณแม่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี